สวัสดีครับวันนี้ก็เดี๋ยว แก๊งฟันน้ำนมนักปั่นฟันน้ำนมก็จะ ส่งตัวแทนนะครับไปถวาย
ยัง
อะไรนะ ถวาย
บุญ
สังฆทานที่วัดป่า
สังฆทาน
ลานหินตัดนะครับอำเภอบ้านกวดนะครับ ก่อนไปวันนี้เราก็ตุนเสบียงไว้เยอะเลยนะครับเราจะปั่นไป3คนนะครับ มี ไอ้จอยกับ ไอ้อ้วน2คนนะ จากตัวแทนแก๊งฟันน้ำนมครับ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศการถวายสังฆทานให้ พี่น้องพรรคพวกเพื่อนฝูงได้ ดูนะครับว่าบรรยากาศการปั่น ในการไปทำบุญครั้งนี้จะเป็นยังไงนะครับคอยติดตามชมแล้วกันนะครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึง วัดหลวงพ่อแล้วนะครับ หลวงพ่อกำลังให้อาหารเจ้าหลงอยู่ไปแล้วเราไปรอที่ศาลา ไปหาหลวง งวดที่แล้ว ออก5225วันที่เรามาพอดีเลย เราไม่ได้ซื้อสงสัยงวดนี้85หรือ82ละมั้งเนี่ย ใช่ไหม
28ไหม วัดเรา คือวัด
<laughs> นั่งข้างล่างจีไปนั่งอะไรข้างบนนั่งข้างล่างเอากลับพระเอานั่งให้ดี กลับยัง กลับไหม นี่พานักเด็กๆมาทำบุญเข้าพรรษา ถวายสังฆทานนะครับ หลวงพ่อวัดลานหินตัด นานๆได้มาทีหนึ่งระหว่างเจ้าอ้วนกับเจ้าผอม <laughs> ปั่นจักรยานมาจากบ้านกวดนะครับ วันนั้นมาที่มาหาหลวงพ่อเยอะๆนะครับครับ
หา
ทีละคน ใครก่อน
ตาโป้ง
โอ้
อ้าวมาตะพงโอ้โห
โอ
ตามคิวก่อนอ้าวมา ยกให้
เคเอาทีละอันต่อ
หนึ่งด้วย เออ ตอน
ครับ
คนมา
พนมมือด้วย
อุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถาสัพพีติโย
เอาแซงไปแซงไปถ่ายวิดีโอก่อนเดี๋ยวค่อย อันนี้เราลัดจากวัดป่า วัดลานหินตัดนะครับ ไปที่เขื่อนเมคา โดยเส้นทางลัดผ่านป่ายูคาลิปตัส ทางก็จะวิบากนิดหน่อย เด็กบอกว่าชอบนะครับล้มก็ช่าง ขอให้ได้มาทางนี้เลยเราต้องขัดใจวัยรุ่นไม่ได้ ต้องพามา เส้นนี้ก็จะเลี้ยวซ้ายไปทาง เขื่อนเมคา
นี่มีขี่จักรยานด้วย
เห็นไหม
มีขี่จักรยาน
เลี้ยวขวาสันเขื่อน
เลี้ยว แล้วก็ตกปลา เลี้ยวขวา
ขวาขวา
เลี้ยวขวา ก็ไม่ดูรัฐบาล
โอ้น่ะแซวสาวด้วยแซวสาวด้วย
ไม่
โบกมือให้สาวด้วยเร็ว ว้า เขื่อนเมคานะครับ เราอยู่ที่สันเขื่อนเมคา บรรยากาศดีมากนะครับวันนี้ไม่มีแดด ฟ้าฝนครึ้ม จะถึงแล้ว บรรยากาศสุดยอดนะครับ
อย่าง
อุโมงค์ต้นไม้เห็นไหมเนี่ยก็เรียกอุโมงค์ต้นไม้
คืออะไรเหรอ
ก็เราวิ่งลอดอุโมงค์ต้นไม้มา
ถ้ำเสือ
ถนนอุโมงค์ต้นไม้ สวยมากนะครับ ใส่ผู้ใหญ่ เป้าหมายอีกเป้าที่หนึ่งนะครับ ผึ้งร้อยรัง บ้านกวดสายตี 4อาหารน้ามา แค่โอเคงั้นแหละพอแล้วพอแล้ว ถึงเป้าหมายผึ้งภาษาอังกฤษว่าอะไรนั่นนี่ตัวอะไรนะ บีบีบีผึ้งสองตัวนะครับเอาหันหน้ามาครับ สุดยอด